สวัสดีพี่น้องชาวเหรียญพายทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้อมูลจากห้องเหรียญพายครูดานะมอ อัปเดตล่าสุด วุฒิสภาสหรัฐ ดันร่างกฎหมาย Genius Act ก็คือกฎหมายอัจฉริยะ ว่าด้วย stablecoin เดินหน้าต่อ วุฒิสภาสหรัฐลงมติเห็นชอบ หกสิบแปด ต่อ สามสิบ เสียง ให้ร่างกฎหมาย Genius Act ผ่านขั้นตอนสำคัญ เตรียมเข้าสู่การอภิปรายและโหวตเต็มสภาเร็วๆนี้ ก่อนส่งต่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาต่อไป นี่คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของสหรัฐในการวางกรอบกำกับดูแล stablecoin อย่างเป็นทางการ ซึ่งอาจเปลี่ยนเกมการเงินดิจิทัลทั้งโลก เห็นด้วย หกสิบแปด ไม่เห็นด้วย สามสิบ ผ่านชัวร์ก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ในการโหวตแล้วก็ประธานาธิบดี ประธานาธิบดีก็คือลุงทรัมป์เซ็นนะคะ ไม่เซ็นได้ยังไงก็รอคอยอยู่เนาะ ในความรู้สึกของครูดานะคะว่า การจราจลแล้วก็ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้นะคะ ความรู้สึกที่เข้ามาเช้านี้กับการนั่งสมาธิอะนะคะ บอกว่ามันปล่อยให้เกิด เพราะเหตุผลก็เพื่อให้พัง เพื่อให้ระบบเก่าพัง ถ้าถามจริงๆแล้วสหรัฐจากอย่างที่เราทุกๆท่านเคยได้ยินข่าวมา ทราบกันดีว่าสหรัฐมีทองคำเยอะมาก มีเหรอคะที่สหรัฐจะไม่สามารถจ่ายหนี้ได้ แต่เพื่อที่จะทำให้ระบบเก่าพัง เพราะว่าถ้าให้เงินอยู่ๆไว้ไปให้เงินประชาชน เขาก็ไม่เห็นคุณค่านะคะ ก็ต้องรอให้พวกเขาแบบไม่มีทางไปก่อน แล้วเขาถึงจะเห็นค่าของการให้นะคะ
ตลาดคริปโตข่าวดีจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข่าวในส่วนของร่างกฎหมาย stablecoin Genius Act ที่มีการโหวตในฝั่งของวุฒิสภาเห็นชอบ หกสิบแปด ต่อ สามสิบ แต่เป็นการโหวตเห็นชอบเพื่อไปโหวตรอบ final ของเอ่อวุฒิสภา ตรงนี้จะเกิดขึ้นอาจจะเป็นสัปดาห์หน้าหรือเดือนหน้าก็ได้ ถ้ามันผ่าน final ก็จะไปสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แล้วก็ไปโต๊ะประธานาธิบดี ซึ่งลุงทรัมป์ยังไงก็เซ็นนะครับ